นะ
กินด้วยกันนี่
ฉันเหรอ
เออ
ฉันยังไม่หิวให้ยายกินก่อน
อ้าว
กินกันไปเลยเนี่ยสองคนพี่น้องเนี่ย
กินพร้อมกันนะ
กินข้าวกันเนี่ยผัดประกาศเราไม่ต้องกินก็ได้
อยากจะกินปลาตัวนี้เนี่ย
อยากจะกินปลาตัวนี้ <laughs> ทอดเอาจิ้มน้ำปลามะนาวบีบไปพริกเพิกอะไรไม่ได้ใส่นะทุกคนยายบอกจะกินปลาตัวนี้อ่ะได้แกะให้ อืม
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 ตัวน่าดูเนาะ
จิ้มให้หน่อย
อ้าวไม่ตกจิ้มเรา
มันไม่เค็มอ่ะ
ไม่ใช่ปลาเกลือเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
เอาใส่กระมังไป เอายีลุ้นเอาถึงเปล่า
อืมเอานั่น
อืม อืมจิ้มนี่
อ่า
สาธุทำไมก็กินไปไม่ต้องสาธุสาแทะแล้วกินไปก่อน เออเนี่ยจิ้มนี่เนี่ยน้ำปลาน้ำมะนาวบีบไว้ให้แล้ว ผัดประกาศดองใส่ไข่ไม่ต้องฮะ
คุยกับใครนะ มึงคุยกับใครนะ
ก็คุยกับผู้คนเขาที่เนี่ยเขาบอกเขาอยากจะเห็นหน้ายีลุนเนี่ยเขาถามว่ายีลุนเนี่ยเป็นใครเป็นพี่สาวยีดอกไม้เหรอ เป็นพี่หรือเป็นน้อง
น้องนะ
อ๋อเป็นน้องใช่ไหมเออฉันก็จำไม่ได้
เออใคร
ฮะ
ใครเป็นน้อง
ยายเป็นน้องคนเล็กไม่ใช่เหรอ
เออก็เป็นน้องอีลุน
ฮะ
เป็นน้องอีลุน
ยายนะ
อืม
<laughs> อ๋อยีลุนเป็นพี่ไปแล้วเหรอ
เออกูเป็นพี่อีลุน
ฮะ
ลืม
ลืมใช่ไหมอ๋อยายเป็นพี่ใช่ไหม
อืม อืม
เออก็นึกว่าเป็นน้อง
อัน
ฮะ
กูเป็นพี่มัน
เหรออ้าว
ลืม
ลืมใช่ไหมฉันก็ลืมเหมือนกันนึกว่ายายเป็นน้องเนี่ยต้มยายลุ้นซดน้ำเข้าไป ต้มจับฉ่าย
ปลาเหรอ
ฮะ ไม่ใช่ปลาผัก จับฉ่ายมีเต้าหู้มีอะไรเนี่ย อืมไม่ใช่ปลาปลานี่ อร่อยไหมแล้วปลาทอดอ่ะอินี่ผัดกินได้ไหมแล้วเนี่ยแต่ผัดประกาศดองก็ไม่ค่อยอยากให้กินนะเสีย
ผัดกินได้ก็กินนะ
อืมเดี๋ยวฉันกินเองผัดเนี่ย เป็นยังไงอร่อยไหมเล่า เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงคุยอะไรกันแล้ว
ก็คุยกันเรื่องอะไรก็เลย
ฉันได้ยินเสียงไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งนินทาอะไรฉันกันหรือเปล่า
ก็บอกว่ามึงทำโน่นทำนี่กับเขาเด้
เหรอฉันได้ยินแว่วๆฉันนึกยายนินทาอะไรฉันมันน่ะ
เออ บ้าใครไปว่ามึงเล่า
เออเออ
ยิ่งแต่ละเกินเลย
ฮะ
ยิ่งแต่ละเกิน
โอ้ยนี่อืม นี่เข้าไป เนี่ยต้มเนี่ยยาย
อืม
อืม เอากระมังมา
ฟักทองอ่ะเนาะ
อืมแครอทนั่นน่ะอืม
เอาน้ำนิดหน่อย
นิ่มๆ เอาน้ำอีกหน่อยนะอืม อืม
เอาพอ
เออยีลุนเขาตักได้ตักถึงไหมลุน
ถึง
อืมปลาหมดย่างจะแกะปลาให้อีก อืม
กินข้าวปลา
จิ้มปลา เออกินปลาเยอะๆ
กินปลาเยอะ
เออกินปลาเยอะๆใช่ วันนี้เลี้ยงเด็กสองคนนะทุกคนนี่ คนนี้ชไม้มาศเนี่ย คนนี้อรุณประภัย ฉันเปลี่ยนชื่อให้แล้วเป็นอรุณประภัย
อืม
ฮะเนี่ยยายฉันก็เปลี่ยนชื่อให้แล้วนะเปลี่ยนเป็นชไม้มาศ
อืมบ้าเหรอ
<laughs> กินเลยอะ ยายบอกว่า กินข้าวกันสนุกสนานนะคะทุกคนวันนี้เอาแก้วน้ำก็มีเอาไว้ให้ไปไหนแล้ว กินเยอะๆ ปลาหมดยังยี่ดุนจะแกะปลาให้ ยังมีไหม กินปลาเยอะๆ
ชอบป่า
เออชอบปลาก็เอากินไปเยอะๆอ่ะเอากระมังมากระมังข้าวมาอุ้ยมีก้างไหมเนี่ยเดี๋ยว ระวังก้างเลยนะ ปลาทับทิมก็ก้างเดี๋ยวแกดูก้างอีกทีนะเผื่อหลง อืม ชอบปลาก็กินปลาไปของยายหมดยางปลา ปลาหมดยาง
ยัง
แกะปลาให้เนี่ยเดี๋ยวกินปลาแข่งกับยี่รุ่นนั่นยี่รุ่นก็บอกกินปลาเยอะๆเห็นไหมล่ะ แข่งไปหน่อยวะทอดนานไปหน่อยอันนี้เนื้อ
ไม่แข็งไม่หรอก
กระจิ้มเนี่ยมีน้ำปลาให้จิ้มเนี่ยเดี๋ยวจิ้มให้อ้าว อืมเอากระมังมา จิ้มน้ำปลาให้เออ น้ำปลามะนาวบีบ อืม อืม ฮะ
ข้าวกู อืม
ข้าวแข็งของฉันอ่อนดีใช่ไหม
อืม
ก็บอกให้ฉันแลมซื้อข้าวอ่อนมาหุงให้เจ้
มันก็อ่อนเดี๋ยวมันก็ทำแข็ง
เหรอโอ้
หาย
โอ้ย ฉันแลมแกดูอยู่เปล่าแกซื้อข้าวอ่อนมาให้
เนี่ย
อรุณประภัยกินหน่อยนะอรุณประภัยเขาบอกเขาชอบชักข้าวอ่อนแบบของฉันเนี่ยของแกข้าวแข็ง อืมบอกไปแล้ว วันนี้หน้าตาสดชื่นนะยายมีเพื่อนน้องสาวมาหาเข้าหน้าตาสดชื่นแจ่มใสใช่ไหม
หืม
วันนี้หน้าตาสดชื่นแจ่มใสดีเนี่ย
หืม หลับไปงีบงีบคนละงีบ
เหรอ เหรอ หลับไปงีบแล้วเหรอเหรอ
กูก็หลับมันก็หลับกูก็หลับ
เหรอสองคนที่นอนกันอยู่นะหลับใช่ไหม
อืม
อืม
ไม่ทานไม่ทานอ่ะ
คุย คุยกัน คุยกันจนหลับเหรอ คุยกันจนหลับอืม
ใช่ปะ มันไม่ใช่ปลาเกลือเหรอเนี่ย
ทาน
ฮะ
เนี่ย
มันไม่ได้ปลาไม่ใช่ปลาเกลือต้องจิ้ม
เหรอ
เออมันไม่เค็ม
แต่มันไม่เค็มมันเลยอ่ะ
ก็ไม่เค็มก็จิ้มเอาจ้ะไม่ต้องกินเค็มไม่ต้องเค็มมาก
นึกว่าปลาเกลือ เอาน้ำปลามาวางตรงนี้
อ่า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 วางไว้ให้แล้วเจ๊
ไหนรู้นะจิ้มนี่ ทางถึง
เออจิ้ม
ทางทางปิ้นถึง
กินปลากัน วันเนี้ย อ่าจิ้มอืมจิ้ม <laughs> นั่นเชียว ปลาเยอะๆ พอไหมเนี่ยตัวเดี๋ยวจะไปทอดให้ใหม่อีกตัวนึง ปลาเนี่ยพอไหมไม่พอจะไปทอดให้ใหม่อีกตัวนึง
เอ้ยพอ
ฮะ
นักหนาเนี่ย
เหรอ
ขันไม่พอ
ฮะพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอ
หืม
ขันไม่พอ
โอ้พอ
<laughs> ไม่พอเดี๋ยวจะไปทอดใหม่ กินปลาเยอะๆเอาข้าวเพิ่มไหม
ไม่เอา
เอาข้าวเพิ่มไหมยาย
ยังมี
เหรออืม กินปลากันนะคะ นี่
หรือมันคุยกับคน
อืม
ถ้าคุยอยู่ก็จะเป็นยังไง
ฮะ ก็คุยอยู่ใกล้พันนี้ที่คุยก็โทรศัพท์แกที่แกได้ยินเสียงฉันนะนะนี่คุยก็โทรศัพท์ไม่มีใครหรอก
คุยถามเขาบอกเขาหิวข้าว
เออ วันนี้หิวข้าวเหรอ
คนก็บอกเขาที่
ไม่ค่อยหิว
อ๋อ นึกว่าวันนี้หิวข้าว ผิดปกติ อ้ำ บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะนี่
อิ่มแล้วล่ะ
อืม
กินปลาก็ไม่ค่อยจะเอา
อิ่ม เหรออิ่มแล้วเหรอโอเคไม่เป็นไร อืม เขาอิ่มแล้วยายยังไม่อิ่มมาอิ่มมาชามข้าวมา โอเค กินปลาได้เยอะ
ก็ข้าวมันมีเนี่ย
เขากินไม่หมดแต่เขากินปลาเยอะยีรุนน่ะเออ
เดี๋ยวจะดูไอ้ตัวนั้นนะ
ไอตัวไหนอ่ะ
เขาบอกมันคือมา
ไอปังน้อยเหรอเดี๋ยวก่อน เลยนะ ฮะ
ตัวใหญ่
ปลาเหรอ
อืม
อืมพออืมโอเค
ปลามัน
อืมอืม
เท็จเทิงเลยเด็ก
ปลากินปลาเล่นเฉยๆ จิ้มอะ ล้วนจิ้ม อืม เออกินข้าวไม่หมดกินปลาเล่นซะก็ได้อืม
ไอ้ลุนมันชอบกินปลา
ฮะ
ไอ้ลุนชอบกินปลา
ยายไม่ชอบ
กินยายก็กิน
เอออืม
มาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวย
รับพรกัน อืม
ให้สุขกวยทั้งวัน
อืม
อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปให้อายุยืนยาวเก้าร้อยปี
อืม สาธุ
อืมส
เออ
อืม
าธุอืม
สาธุ ให้อายุมั่นขวัญยืนกันสองคนกันร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงกันนะ
อืม
ใช่ไหมเอาร้องเพลงร้องเพลงให้ยีรุนฟังหน่อยดิ
คงคงมาหา วันนี้
ฮะ
ร้องเพลงให้ยีรุนฟังดิ
ร้องเพลง
เออทิ้งโนงโนงโนงอ่ะยีรุนเขาไม่เคยฟัง
ทิ้งนงนงนง
ยีรุนลำ
ฮะ
ยายร้องอีรุนลำ
โน งโน
เออ
งโนงนกกิ่งโกงมันจับหลังคา
หลังคา
จะโหนโพ
โน โพเพ
เพมาเล่นจะเอกยายก็มาเอา
เอกยายก็มา เออ